พี่ครับกิจกรรมนี้ใช้กี่คูปองอ่ะ
พี่มีตารางในการสุ่มให้
แล้วถ้าวงแหวนไม่ไหนล่ะคะพี่
พี่ก็มีสรุปให้ ไม่ว่าจะกิจกรรมไหน ใหม่หรือเก่า พี่มีสรุปให้หมด สนใจเติมเกม คลิกเลย Tenkotiisshop นะจ๊ะ ถ้าผมบอกว่าสกินเหล่านี้ GM แจกฟรีคุณจะเชื่อไหมนะครับผม GM นะครับได้ทำการแจกสกินฟรีเหล่านี้นะครับโดยทำการเลือกได้หนึ่งสกินนั่นเองนะครับสำหรับวิธีการรับสกินในกิจกรรมนี้ก็จะง่ายในทุกคนนะครับก็ยินดีทุกคนเข้าสู่เช็คชื่อครบ สิบห้า วันรับสกินฟรีเลยนะครับสำหรับรูปแบบของกิจกรรมนะครับผมก็สำหรับใครแบบไม่ขึ้นหน้าแรกทุกคนให้ทุกคนมาที่หน้ารวมกิจกรรมนะครับหลังจากนั้นนะครับมันจะขึ้นหน้าแรกแบบนี้เลยนะครับสำหรับรูปแบบของกิจกรรมก็จะง่ายในทุกคนให้ทำการเข้ามาที่หน้านี้นะครับแล้วกดเช็คอินโบ๊ะเข้าไปนะครับแบบนี้ทุกวันนะครับผมถ้าคุณไม่กดเข้ามาที่หน้านี้ มันจะไม่ขึ้นว่าคุณเช็คอินนะครับแล้วคุณก็จะไม่ได้สกินในกิจกรรมนี้ไปนะครับโดยคุณต้องทำการเช็คอินนะครับวันละหนึ่งรอบนะครับผมครบ สิบห้า วันเสร็จปุ๊บคุณจะได้ไปนี้ทุกคนตราอัญเชิญสกินนะครับซึ่งสามารถเลือกหนึ่งสกินได้เลยนะครับผมซึ่งเป็นสกินที่มีเอฟเฟกต์สกินแต่ว่าไม่มีเอฟเฟกต์วาร์ปนะครับแต่ว่าทุกคนเผื่อทุกคนมีสกินในกิจกรรมนี้ครบแล้วนะครับให้กดไปที่เปลี่ยนนะครับสามารถเลือกเป็นเอฟเฟกต์วาร์ปได้นั่นเองนะครับสามารถเปลี่ยนรางวัลได้ตลอดนะครับสำหรับรูปแบบของกิจกรรมนี้นะครับแล้วถ้าอยากรู้ว่าพี่ครับระยะเวลาของกิจกรรมนี้มีระยะเวลาทั้งหมดกี่วันครับพี่นะครับก็กิจกรรมนี้มีระยะเวลาทั้งหมด หนึ่ง เดือนนะครับก็จะหมดวันที่ สิบเจ็ด เดือน สิบ ก็คือเดือนหน้าเนี่ยนะครับผมก็โอ้โหมีเวลา หนึ่ง เดือนนะสำหรับใครที่ ทำกิจกรรมแบบเข้าเกมได้ทุกวันอยู่แล้วนะครับคุณก็เรียกได้ว่า ดีนะ <laughs> คือคุณก็ได้สกินไปเลยนะครับผมโอเควันนี้ทุกคนสำหรับกิจกรรมในวันนี้หวังว่าทุกคนจะไปรับสกินกิจกรรมนี้ใหม่นะครับถ้าคลิปวันนี้เสียงไม่ค่อยดีต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีว่าอยู่ข้างนอกก็เสียงมันจะน้อยเยอะนิดนึงนะครับผมต้องขออภัยทุกคนด้วยสนใจเติมเกมคลิกเลยในกูที่ช็อปสวัสดีทุกคนลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกันนะผมบ๊ายบายเด้อ